มะนาวแต่งงานกับผมนะครับ
นี่คุณบ้าหรือเปล่าเนี่ย
มะนาวแต่งงานกับผมนะครับ
โรคจิต
มะนาวแต่งงานกับผมนะครับ
นี่คุณป่วยทางจิตคุณก็ไปหาหมอสิ ออกไปเลยนะ แม่คะ วันนี้หนูเจอผู้ชายโรคจิตที่ไหนก็ไม่รู้ตามมาขอแต่งงานหนูอยู่นั่นแหละ นี่ คุณอีกแล้วเหรอ คุณเข้ามาอยู่ในบ้านของฉันได้ไงเนี่ย
เดี๋ยวคุณใจเย็นก่อน เดี๋ยวผมออกไปเองใจเย็นก่อนนะ ใจเย็นนะ
นี่ เราสองคนรู้จักกันด้วยเหรอ
มะนาวคุณจำกระเป๋าใบนี้ได้ไหมกระเป๋าใบนี้ทำให้เราได้เจอกัน แล้วนี่ก็คือคำมั่นสัญญาของเราสองคน รักคือความใส่ใจ และคุณก็เป็นผู้หญิงคนเดียวที่ผมจะเลือก
ช่วยด้วยค่ มีคนขโมยกระเป๋าของฉัน ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วย ช่วยด้วยค่ะ
นี่กระเป๋าของคุณ ต่อไปนี้ต้องระวังด้วยนะครับ แถวนี้มันอันตราย
ขอบคุณมากเลยนะคะ ถ้างั้นฉันขอเลี้ยงข้าวคุณแทนคำขอบคุณที่คุณช่วยฉันในวันนี้
ไม่เป็นไรหรอกครับ ผมมีงานต้องทำต่อ
นี่คุณเสร็จงานแล้วเหรอคะ นี่ค่ะ ที่ฉันสัญญาว่าฉันจะเลี้ยงข้าวคุณ
คุณนี่มันซื่อจริงๆ ผมบอกคุณแล้วไม่ใช่เหรอครับ ว่าแถวนี้มันอันตราย อย่ามาที่นี่คนเดียวอีก มะนาว ดอกนี้สวยไหมครับ
สวยมากเลยค่ะ
คุณดูนี่นะครับ
นี่คุณทำได้ไงคะเนี่ย สุดยอดมากเลยค่ะ
ผมให้คุณครับ
ขอบคุณนะคะ วิสวยมากเลยอะ เพชรเม็ดใหญ่มากด้วย
คุณชอบเหรอครับ
ชอบสิคะ แต่ราคาคงจะแพงน่าดู ช่างเถอะค่ะ เราไปหาของกินอร่อยๆกินกันดีกว่า ไปค่ะ ไปค่ะ
เดี๋ยวครับ
ตังคะ
มะนาว คุณมาแล้วเหรอครับ
มาค่ะ มากินข้าวกันดีกว่า นี่ค่ะ
ขอบคุณครับ
เอ๊ะ ฉันจำได้ว่า ฉันใส่กับข้าวไปแล้วนี่
ไม่เป็นไรครับ พอดีวันนี้ ผมพกน้ำพริกมาด้วย มากินกันนะ
ค่ะ
ครับ มะนาวครับ
ตังคะ คุณมาแล้วเหรอคะ มาค่ะ มาทานข้าวกันดีกว่า
ครับ
นี่ค่ะ ช่วงนี้เกิดอะไรขึ้นกับตัวฉันเองก็ไม่รู้ ทำไม ฉันถึงได้หลงหลงลืมลืมๆแบบนี้เนี่ย
ตัง นั่นแฟนแกไม่ใช่เหรอวะ
ใช่จริงๆด้วย มะนาวครับ
ตัง ฉันมาที่นี่ทุกวัน แต่ทำไมวันนี้ฉันสับสนจำทางไม่ได้เลย
คุณคะ แฟนของคุณป่วยเป็นโรคความจำเสื่อมนะคะ ตอนนี้อาการค่อนข้างหนักพอสมควรเลยค่ะ
ครับหมอ ผมเข้าใจแล้วครับ
ตังคะ ฉันว่าเรา
เราแต่งงานกันเถอะครับ แหวนวงนี้แทนความรักในใจของผม มันคือเครื่องยืนยันว่า ผมจะรักเพียงคุณคนเดียวตลอดไป และไม่ว่าอนาคตจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม รักที่ผมมีให้กับคุณจะไม่มีวันเปลี่ยนแปลง มะนาวครับ แต่งงานกับผมนะครับ
ค่ะ ไม่ว่าชาตินี้ ชาติหน้า หรือว่าชาติไหนๆ ฉันก็จะแต่งงานกับคุณ ตังคะ คุณขอฉันแต่งงานตอนนี้ ถ้าเกิดหลังจากนี้ฉันจำคุณไม่ได้ คุณจะทำยังไงล่ะคะ
งั้นผมก็จะขอคุณแต่งงานทุกวันเลยครับ ถ้าคุณลืมผมหนึ่งครั้ง ผมก็จะขอคุณแต่งงานหนึ่งครั้ง ถ้าคุณลืมผม100 ครั้ง หรือว่าจะเป็นพันครั้ง ผมก็จะยอมทำครับ วันนี้คุณปล่อยให้ผมนั่งรออยู่หน้าบ้านเป็นชั่วโมงอีกแล้วนะครับ
แล้วทำไม คุณยังทนอยู่ล่ะคะ
ก็ผมสัญญาไว้กับคุณว่าผมจะรักคุณเพียงคนเดียว ไม่ว่าคุณจะลืมผม100 ครั้งพันครั้ง หรือต่อให้เป็นครั้งที่1001ผมก็จะทำให้คุณจำผมให้ได้ แล้ววันนี้แหละครับ คุณจะยอมแต่งงานกับผมไหม
ค่ะ